โอ้ย
สวัสดีครับผมเอ็กต้า Risara Channel ครับวันนี้พามา ย่างเนื้อครับน้องๆย่างเนื้อที่บ้านครับ
เป็นยังไงครับเต็มยังวันนี้
เนื้อพิเคนย่าครับ มาเรามาแกะกันดูกัน
น้องรูปหล่อไปไหนแล้วไม่ตามมาไม่นี่มามาเหรอ
มามามา เอ๊ะเนี่ยชิ้นใหญ่ๆ โอเคครับ ออกกันนะมัน สดๆเลยนะ มันเต็มเนื้อล้นๆเลยนะโอ้โห ชิ้นเนื้อเนี่ย ชิ้นเนื้อ
เอากลับแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ซับแล้วนะนี่ซับเลือดออกกันนะครับ ซับเลือดกันก่อน เก็บกันไปนึงนะ เดี๋ยวจะเอาตรงนี้ออกกันนะครับผังผืดนะตรงนี้
น้องมาด้วย
เดี๋ยวเลาะตรงนี้ก่อนนะครับผังผืด
ยังไม่เข้าไปแช่มันดีกว่า เอาไว้ดีกว่า น้องมา เจ้าหนี้กูมาแล้วกูยังไม่ได้ใช้หนี้มาเลยเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวดูตอนเดี๋ยวตอนดูตอน ได้ยากทีนึงครับเดี๋ยวรอรอพักกันแป๊บนึงอ่า
คนทำน้ำจิ้มข้างหลังเหรอ
ตรงนี้เราไม่เอานะครับตรงนี้เนื้อตรงนี้มัน เอ็นเหนียวนะครับเราจะไม่ใช้กัน เราไม่เสียดายนะครับ เราไม่เสียดายนะครับ กินทีนึงก็ต้องกินให้แบบ จำๆเลยนะครับ ตัวนี้เราไม่เอานะครับ ข้างข้างพืชมันนี่เป็นเอ็นเหนียวนะครับ เอ็นเหนียวเอ็นเหนียวรอให้หมด โอเคครับมาหั่นกันนี่ออกไปหมดแล้วนะครับ เอาประมาณไหนพี่มุก หั่นหนาประมาณไหนครับเอาประมาณนี้นะ บีบอสบีบนะ ตัดตัด หนานิดนึงนะ สองเซนนะสองเซน
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
นี่อ่ะ เนื้อเนื้อเนื้อออกไป เป็นหนา ฉ่ำฉ่ำฉ่ำ
อืมไม่ใช่น้ำแข็งอ่ะ ใส่ไม่ได้แล้วมันเต็มแล้ว ได้ฟองแล้ว
ฟองเต็ม หนักไหมเนี่ย
ยังที่จะไม่ตก มีปัญหา แก๊งตกปลาซะด้วยพี่เค ในความเป็นจริงไปตกหรือเปล่ามา
ไป เบ็ดครับตกเบ็ด
ตกอย่างนี้ อย่างนี้แหละตกเบ็ด ถ้าตกตกปลาคืออย่างนี้
อ่าได้ได้
แต่ตกเบ็ดคืออย่างนี้
อ่าใช่ใช่
มันคนละความหมายกันนะ
จะอ่าตกเบ็ด
หลอกพี่จะได้นะพี่รู้นะพี่รู้เยอะนะ โอ้โห โลนึงเหรอลูกพี่
สองโลกว่า
สอง
เป็นไงบีมรีเนื้อ หักมาแล้วนะครับดู สวยๆ โอเคเดี๋ยวมารอย่างกันครับ ครับ นี่นะครับเราได้เนื้อ โรยเกลือนะครับ เกลือพริกไทยอย่างเดียวนะครับวันนี้
ไอ้บีมันกลับเร็วว่ะ
ครับ ตามด้วยพริกไทย
ใช้มือสะอาดสะอาดจกน้ำแข็งให้หน่อยดิบอส ตรงนี้ล้างเลยกูเองมา เฮ้ย
มีไม้คีบนะไม้ไม้ไม้น้ำแข็งมี รอแป๊บนึงนะครับ แบบมีเดียมแรแล้วพวกเรานะ เดียมแรแล้วว่าจะไม่สุก สภาพสภาพ บอยอยากกินแบบหมักไหมหรือไม่ต้องเออแบบ original อย่างนี้เลย
อ๋อข้างนอก
original นะ เยี่ยมกูด
ย่างปลาดอลลี่ไหมตั้งว่าพี่อยากให้มันชนะ
คัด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 เดี๋ยวจะไหม้ไม่รู้นะนะ คัดจริงว่าเอา
ไฟที่ไม่ไหม้ไม่ไหม้ ไม่ไอ้คนถ่ายก็คือกล้องพัง
คัดจริงเปล่า
ร้อนแรงเหมือนคนปิ้ง
มันทนไฟอยู่ไม่ใช่เหรอไอโฟนอะลองลองนี่
<laughs> เรียบร้อยนะครับมา นี่อีกทีนึงนะครับ
ตกน้ำที่เหลือตกไฟที่เหลือ
คัดกรอบ นี่ นี่นะครับขึ้นมาแล้ว หอมมาก
เออไม่เอา iPad ไปยึดขายชัดจัด iPad ชัดจัด นี่แม่ง
นี่นะครับ ฉ่ำให้น้องมันนะครับวันนี้ น้องมาเยี่ยมทั้งทีนะครับ ทำจะจัดจานให้น้องสวยๆนะครับวันนี้ น้องนานๆน้องมาทีนะครับนี่ครับ
แล้วแบบนี้มันออกเป็นแบบนี้
โอเค
ไม่ขยับได้ละ
นี่
แล้วพี่ไม่ขยับไปไหนไม่ไม่อย่างนี้ เสียคือถึงมือมันเป็นถุงมือสี สีดำ
นะ
สีดำ
นี่อย่างเชฟฟูด ฟูดเกตฟูดเกต ฟูดเกตฟูดเกต
มือสวย
ฟูดเกตฟูดเกต
มือสวย
สีเนื้อสีเนื้อ
มันต้องรัดกว่านี้โอ้โหไม่ได้แล้ว
ดูสีเนื้อครับ
นี่
ดูสีเนื้อดูสีเนื้อ
นึกถึงเลย
พอแล้วพอแล้ว ผมก็ไม่ได้พูด
นี่ให้หน่อยอยู่ใกล้ๆหน่อย
อ่ะดูสีเนื้อครับดูเนื้อ สีเนื้อเนี่ยเป็นไง นี่เพื่อน
จุยซี่
จูซี่มากนะ
ไม่โรยเกลือนะ
นี่นะ
โรยโรย หยิบเกลือโรย
ก็คือเชฟอะไรนะ
มันหนึ่งมันหนึ่งเดี๋ยวโรยนี่ให้อีกทีนะครับ
โรยเกลือครับโรยเกลือ
ซอเบ ซอเบซอเบ
อีกนิดหนึ่งนะ
ซอเบ
ลวกใส่มือแล้วก็
เออใส่ใส่มือแล้วก็วางเนี่ย มันต้องมันต้องมีข้าวหอมใช่ มันทำอะไรจริงมันต้องมี มันต้องมีไอ้นี่ของตัวเอง เป็นเอกลักษณ์
เราจะให้เจ๊มุกชิมหน่อยเอาเจ๊มุกเจ๊มุกชิมเร็ว เจ๊มุกชิมหน่อยเนาะอ่ะชิมให้กล้องดูหน่อยเร็ว อ่ะให้เจ๊มุกชิมให้กล้องดูหน่อยนี่เป็นไง
เอาแบบจิ้มไหม
ยังจิ้มไม่ได้สดๆเอา คนละชิ้นเอาเร็วจัดเลย
บังกล้อง
เออ
บังกล้อง ต้อง
อืมไม่เหนียว
อ้าว
ไม่เหนียว
อ้าวอ้าวอ้าวเอาดิเอา
ยัดเข้าไป
อ้าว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 
นี่ออกยูทูบเลยอ่ะ
จัดเลยจัดเลยออกกล้องเลยแหมออกกล้องหน่อยนานๆออกมาเร็ว
ไหนกูลองดู เฮ้ยผักมันชิ้นเล็กไปแล้วผักชิ้นใหญ่ๆนี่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 
เป็นไงครับเป็นไงครับ
เป็นไง
อ่า
เป็นไงครับเป็นไงครับ อีกะ อืม อีกะ
บอสต้องชิ้นนี้บอสฉ่ำๆชิ้นนี้อ่ะ พี่ให้ชิ้นนี้อ่ะนี่ชิ้นนี้นัวๆให้น้องบอสชิมนี่อ่ะชิ้นนี้นัวๆเนี่ยอ่ะเอ้ยชิ้น
พอแล้ว
อ่าพี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์
นี้นัวๆ
อร่อยกลมกล่อม
ลองนะครับ
ชิ้นนี้ร้อน
เนื้อดี
ไม่ได้จิ้มอะไรนะ นุ่มมาก ไปเดี๋ยวกินก่อนก่อนครับ
หอมหอม